สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนทุเรียน สามไร่นะคะ สองไร่สามงาน เก้าสิบแปด ตารางวานะคะ วันนี้ อยู่ที่ บ้านห้วงหินนะคะ ตำบลบ้านนา อำเภอแกลง จังหวัดระยอง แปลงนี้เนื้อที่ สองไร่สามงาน เก้าสิบแปด ตารางวาค่ะ โคกใหญ่นะคะ ตกแต่ง กิ่งใบได้สวยงาม ตอนนี้ก็กำลังแต่งกิ่งเพื่อที่จะเริ่มทำดอกแล้วนะคะ สะสมอาหาร ตอนนี้กำลังเริ่มจะทำดอกแล้ว ระบบโคก ระบบน้ำ แล้วก็กิ่งก้านสวยนะคะ สมบูรณ์ ตอนนี้ก็เริ่มจะทำดอกแล้วนะคะ แต่งกิ่ง มีอยู่ ห้าสิบสี่ ต้นค่ะ ที่ บ้านห้วงหินนะคะ ตำบลบ้านนา อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ห้าสิบสี่ ต้น ทุเรียน ห้า ปี สวยมากๆ เราพาเดินชมทั้งสวนนะคะ สวยมากๆ ห้าสิบสี่ ต้น ชมทั้งแปลงกันไปเลยทีเดียว เริ่มทำ เริ่ม จะสะสมอาหาร จะทำแต่งกิ่ง เพื่อที่จะทำดอกแล้วนะคะ ต้นสวยสมบูรณ์เลย ใช้ระบบน้ำบาดาลค่ะ มีแท้งเก็บน้ำให้ สามหมื่น ลิตร ไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะคะ สวยทุกต้น นี่คือระบบน้ำบาดาลนะคะ ก็แท้งอันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับผสมยานะคะ ถังอันนี้เอาไว้สำหรับผสมยาแล้วก็รดน้ำไปพร้อมกับตอนที่รดรดน้ำทุเรียนได้เลย มอเตอร์ อันนี้คือแท้งเก็บน้ำนะคะ มีอยู่ทั้งหมดหกใบ ไม่เปลืองพื้นที่ค่ะ ทุเรียนสวยทุกต้น และยังมี ที่ดินนะคะสำหรับ อันนี้เป็นบาดาล ยังมีที่ดินด้านหน้านะคะ ถมแล้วสำหรับเอาไว้ให้สร้างบ้านอีกด้วย ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะ สองไร่สามงาน เก้าสิบแปด ตารางวา ขาย สี่ล้านห้าแสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้ทั้งหมดเลย ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ โอ้ยสวยทุกต้นเลย นี่พื้นที่ด้านหน้านะคะสำหรับ เอาไว้สร้างบ้าน สนใจสอบถามได้นะคะ Anchana ที่ดินระยองค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่ดินที่ถมแล้วนะคะสำหรับสร้างบ้าน ถมสูงเลยและด้านหน้าก็ติดถนนคอนกรีต แล้วก็ตรงนี้เป็นเสาไฟฟ้านะคะ มีเพื่อนบ้าน
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองค่ะ เรามีที่ดินสวนทุเรียนนะคะ แปลงเล็กแปลงใหญ่ บ้านเดี่ยวมีสระน้ำหรือบ้านพูลวิลล่า หรือบ้านพร้อมสวนทุเรียนนะคะสวนผลไม้ผสม สวนยางพารา ที่ดินเปล่า ที่ดินติดริมแม่น้ำจังหวัดระยอง หรือที่ดิน ใกล้ชายทะเลนะคะ ท่านใดสนใจแบบไหนก็สามารถโทรติดต่อสอบถามกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ